สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ เช้าวันนี้เป็นวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ครับ เช้าๆแบบนี้เนี่ยบรรยากาศดีทีเดียวครับ เย็นสดชื่น มาสำรวจดูทุเรียนที่สวนสบายๆ ทุเรียนก็เขียวสดชื่น ใบชูชัน เตรียมพร้อมรับแสงอาทิตย์ยามเช้า ปรุงอาหาร สังเคราะห์แสงสร้างความเจริญเติบโตให้กับต้นทุเรียน ปัจจุบันทุเรียนที่สวนสบายๆแปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านคำโทน อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี อายุครบ 1 ปี 1 เดือนเต็มแล้วครับ เช้าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียน ต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มีการ ตัดยอดไปเมื่อ 5 วันที่ผ่านมา ผมอยากมาดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ย ความสูงประมาณ 2 เมตรแล้วครับ สูงกว่าผม ไปประมาณ 1 ฟุต ผมสูง 175 เซนติเมตร ต้นนี้ก็ประมาณ 2 เมตร สภาพทรงพุ่มผมได้มีการตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วครับ โปร่ง โล่ง สวยงามทีเดียว แต่ยังไม่ถึงเวลาตัดยอดครับ เพราะว่า ลำต้น ยังเล็กไปครับ เดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกสักประมาณ2 เดือนนะครับคงจะได้เวลา ตัดยอดเช่นเดียวกัน เดี๋ยวไปดูต้นที่ผมตัดยอดนะครับว่าสภาพมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ เดินผ่านต้นนี้ครับแหม ก็กำลังโตครับ สูงก็2 เมตรเหมือนกันครับประมาณนะครับนู่นครับยอดของมันเนี่ย และก็ทรงพุ่มก็สวยงามทีเดียว ใบก็เขียว แตกยอด เริ่มแล้วครับ สวยครับต้นนี้เนี่ย ยังไม่ถึงเวลาตัดยอดเช่นเดียวกันครับ ลำต้น ยังเล็กไปครับ ทุเรียนอายุ1 ปีกับ1 เดือนครับ ต้นนี้ก็ตัดแต่งทรงพุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ โปร่งโล่ง เพื่อนๆคงสังเกตเห็นนะครับว่า ใบของทุเรียนสวนสบายๆเนี่ย ไม่ค่อยมีแมลง มากัดกิน เชื้อราก็ไม่ค่อยมี ส่วนมากไม่มีครับ อาจจะมีเป็นบางต้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆนะครับ ในสวนทุเรียนเนี่ยสิ่งที่เราควรมีไว้นะครับ ก็คือพืชชนิดต่างๆนะครับ หญ้าก็ควรที่จะเลี้ยงไว้นะครับ ต้นไม้ ที่ เป็นต้นที่ให้หมากให้ผล ไม่ว่าจะเป็นมะละกอ ก็ควรมีไว้นะครับ คือให้มีไว้หลากหลายนะครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งที่พวกเชื้อรา หรือแมลงต่างๆมันต้องการใช้ ในการดำรงชีวิตของมันนะครับ ก็คือ ต้นไม้ต้นพืชต่างๆนั่นเองนะครับ สัตว์จำพวกแมลงต่างๆที่กัดกินใบพืชนะครับ มันจะมีตัวเลือกนะครับ แทนที่มันจะมากัดกินใบทุเรียนอย่างเดียว มันก็ไปกัดกิน ใบอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ใบมะละกอ ใบหญ้าต่างๆนะครับ มันมีตัวเลือกให้มันไปกัดกินนั่นเองครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันมีตัวเลือกหลายๆตัว มันก็อาจจะไม่มากินใบทุเรียนนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรมีพืชหลากหลายชนิดอยู่ในสวนทุเรียนนะครับ เป็นตัวเลือกให้กับพวกแมลงต่างๆได้กัดกินใบ แทนที่จะมารุมกัดกินทุเรียนแต่เพียงอย่างเดียว ลองดูนะครับเพื่อนๆ <laughs> มันเป็นหลักการโดยทั่วไปนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูทุเรียนที่ผมตัดยอดกันเลยครับนี่ก็กล้วยหอมทองครับแม่กำลังขึ้นสวยทีเดียว <laughs> หลายต้นทีเดียวครับ ปลูกไว้แป๊บเดียวก็โตแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ มาดูทุเรียนที่เราได้มีการตัดยอดไปเมื่อ 5 วันที่ผ่านมาครับโอ้ <laughs> แม่เขียวปึดเลยครับ เขียวมากเลยครับ ใบแต่ละใบเนี่ยอุ้ย สุดยอด สังเกตดูกิ่งก้านอะไรต่างๆเนี่ย ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ เพราะเพิ่งผ่านไปเพียง 5 วัน แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆชมนะครับ ผมก็แปลกใจมากเลยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้นะครับ ยอดครับ ยอดของทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้มีการตัดยอดธงออกไปนะครับ ทุกกิ่งทุกก้าน มันจะมียอดแตกออกมาเยอะแยะเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ดูครับ แตกออกมาเยอะแยะมากเลยครับ ไม่ใช่ยอดกิ่งก้านเดียวนะครับ มันแตกทุกกิ่งเลยครับ และก็แตกเยอะเป็นพิเศษครับ ไม่ใช่แตกน้อยๆนะครับ นี่ ไม่ได้แตกน้อยๆครับ แต่แตกเยอะมากเลยครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับ แต่ผมเนี่ยสังเกตดูเนี่ย มันผิดหูผิดตาครับ มันแตกเยอะแยะเลยครับ ผมคิดเอานะครับ ผมคิดเอาว่า พอทุเรียนมันถูกตัดยอด ตัดยอดธงออกไปนะครับ สิ่งที่ทุเรียนมันเหมือนกับถูกกระตุ้น มันก็เลยแตกยอด นี่เพื่อนๆ โอ้ยแตกเยอะแยะเลยครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไง นี่คือสิ่งเปลี่ยนแปลงแรกที่ผมสังเกตว่า เอ๊ะ มันไม่ปกติ พอตัดยอดออกปุ๊บผ่านมา5วัน โอ้ กิ่งข้าง ทุกๆกิ่ง ยอดพุ่งออกมาเลยครับ มันเหมือนกับการตัดยอดเป็นการกระตุ้นให้ทุเรียนแตกข้างเพิ่มขึ้นมา เมื่อส่วนที่เป็นปลายยอดถูกทำลายหรือถูกตัดทิ้งไป สิ่งที่ทุเรียนมันปรับตัวก็คือแตกออกข้างครับ <laughs> หรือเป็นเหตุบังเอิญ อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆครับ ผมแค่พาเพื่อนๆมาชมดูความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นหลังจากมีการตัดยอดของทุเรียนออกไปแล้วนะครับ อยากพาเพื่อนๆมาชมแค่นี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ โอ้โห มันแตกออกเยอะแยะจริงๆครับ ทุกยอด ทุกกิ่ง ทุกก้านเลยครับ โอ้ ไม่รู้เป็นเพราะเราตัดยอดมันหรือเปล่านะครับ มันเลยเป็นอย่างนี้ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กับช่องสวนสบายสบายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ อู้ แตกได้แตกดี